การเลยมด นี่ไปซื้อของมา สี ดีเลย ท่อ
อะไรข้างในข้างล่าง
นี่ท่อต่อ ไอ้นี่น่าจะอยู่ล่างไอ้นี่น่าจะอยู่บน พ่นก่อนพ่นสีก่อน ถอดเบาะแล้วป่ะ
นี่ดิ
สวัสดีนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนนะครับ เดี๋ยวนี้ก็ยกขึ้นรถ โอ้โหเบาะเขา เอาอะไรร่วง โอ้มันต้องใช้หนังแบบไอ้ มะนาวอ่ะทนไอ้นี่ไม่ทนเลยครับ ดูอ่ะ ลอกเป็นแผ่นๆมาเลยครับ ขาดแล้ว เสียดายมากเลย ถึงไหนแล้วช่าง
เองไม่ต้องถอดก็ได้เชื่อมในรถเลยไหม ต้องเชื่อมรถเลยไหมต้องตัด
ทั้งวันอีกแล้ววันนี้
นู่นส่วนล่างอันนี้เดี๋ยวตัดตรงนี้
ข้างล่างเชื่อมยัง
ยังครับ
ยัง โอ้ช่างสี เอ็งไม่เอาเชือกผูกแล้วพ่นนะมอส เอาเชือกผูกแล้วพ่น มันจะดีกว่า หาเชือกมาผูก เมื่อกี้ก็โอ้โหไปตั้งถึงนั่งชำนิ <coughs> ส่งมาแล้วส่งมาแล้ว เอาท่อยางขึ้นไปยัง ท่อยางอะ
นั่นแหละจะไว้ตรงนี้หรือไว้ข้างใน
อะไร
ท่อยางอะ
ท่อยางไว้ข้างในเลย
ถ้าไม่ใส่ท่อยางมันถอดไม่ได้
ถอดอะไรไม่ได้
เนี่ยเวลาถอดนี่นะถอดท่อเนี่ย
อ๋อ เผื่อถอดใช่ไหม
ครับเพื่อถอด
ได้ ช่างมือสั่นแล้วเนี่ยไม่ได้ถอนหรือเปล่าเนี่ย ส่งได้เลยครับ
เฮ้ยเงายางออกก่อนไหมล่ะเดี๋ยวไหม้เลยครับ โอ้
อะไร
ไม่รู้เขาเอาอะไร
หนู ไอ้สั่งหนูเลย เท่าไหร่
เดี๋ยวให้ช่างเจตมาต่อให้นะครับ สั่งอะไรมา
หนู
ฮะ
เอาไว้
อะไรนี่
หนูนะ
หนู
พี่ชายสั่งมามั้ง
หนูเลี้ยงหรือว่าหนูอะไรครับ หนูนา ตายแล้วเหรอ
ตายยัง
ฮะ
อ๋อ
อ๋อขอดูหน่อย
<laughs>
อ๋ออัดน้ำแข็งมาแล้ว แกะดูหน่อยช่าง
พูดไม่หนักเลย
กี่บาทนี่ ฮะ
นู่น น็อกน้ำแข็งไว้
โอ้ อ๋อนู่นนะ
มันจะเอาไปกรุงเทพมั้งเห็นสั่งว่าลูกค้าสั่งด้วย
ตัวเท่าไหร่นะ
โลละ
โลละเท่าไหร่นะ250โอ้แพงกันนะ แพงกว่าหมูอีกนะ หมูแค่100 กว่าบาทหนูนี่200 กว่าบาท ว้ามาทำอะไรนี่เจ้า36อูสอสมบัติ ข้าวหอม เอ๊ะคุ้นๆข้าวหอมเลย
นี่เท่าไหร่นะ300
โอ้
โอนได้ไหมล่ะ
วิ่งอะไรคันนี้พี่
ครับ
วิ่งอะไร
วิ่งไม้สับพี่
ไม้สับ
ครับอยู่ท่าสับครับ
เงินดีไหม
พอได้อยู่
พอได้อะ
พอได้อยู่ <laughs> เสียซุนอยู่อยากวิ่งอยู่
จริงเหรอ
<laughs> เสียซุนอยากออกรถไปวิ่งอยู่
เสียศูนย์อยากวิ่งไม้สับ
อยากวิ่งด้วยผมจะพาไปวิ่งด้วยเรา
อันนี้วิ่งกับลานไหนนี่
วิ่งอยู่มณีราชิต
มณีราชโอ้
วันนี้บ้านปลาดเรานี่นะ
เสียแมนก็วิ่งด้วยไหมเหรอ
ไหนคันไหนนะ
เสียแมนได้วิ่งไหม ไอเอส700เนี่ย
700อ๋อไม่นั่นแกวิ่งนั่นเด็กแกวิ่งเปลือกไม่ใช่นี่แกวิ่งเปลือกแสลงโทนหรือเปล่า
อ๋อนั่นวิ่งเปลือกไม้อ่ะ
ใช่ไหมไอ้สีฟ้าฟ้าเหรอ
เออ
อ๋อวิ่งแสลงโทนนั่นนะ
อ๋อนั่นวิ่งแสงโทนเนาะ
วิ่งเขาเรียกว่าไม้มีเนีย
อ๋อ
วิ่งไปลงตานีลงฟ้านั่นแหละ
อันนี้วิ่งไปลงไหนนี่
นี่ผมไปลงแรมฉบัง
แหลมฉบัง
ครับ นี่พาไปลงแหลมฉบังอย่างเดียวเลย
โอ้
แล้วก็ตีกลับเอาหินมาบ้านเรานี่แหละ
ตีกลับเอาหินมาอีก
มาลงแพทปูน
อ๋อเอาหินจากไหน
หินสระบุรี
สระบุรี
ครับ อ้อมประเทศไทยเลย
อ๋อต้องวิ่งไปสระบุรีก่อน
วิ่งเข้านั่นแหละขึ้นมอเตอร์เวย์สาย7ไปลงบางน้ำเปรี้ยวเลย ฉะเชิงเทราแล้วก็เข้าไปสระบุรี
โอ้ โอ้
สระบุรีก็24 ชั่วโมงไม่ต้องหลับต้องนอนกันเลยแต่วิ่งไปตะพึดเลย
ทำไมทนได้ยังไง
โอ้นอนชั่วโมง2 ชั่วโมงอยู่ได้แล้ว
ได้เหรอ
ได้
<coughs> อูนอน2 ชั่วโมงเองนะ
2 ชั่วโมงวันนี้ได้2 ชั่วโมง
ผมนอนตั้ง 8 ชั่วโมงยังอยู่ลำบากเลยเนี่ย โอ้ยนอน8 ชั่วโมงยังหาวทั้งวันเลยเนี่ยตอนนี้
มันก็หาวอยู่แต่มัน
นอนไม่ค่อยหลับ
มันต้องไปเนาะ
นอน8 ชั่วโมงแต่ว่าหลับชั่วโมงเดียวเอง
วิ่งกลางวันไม่ได้ตำรวจมันกวน
อ๋อนะเขากวนอยู่บ่รถเดิมๆอย่างนี้เนี่ย
โอ้อย่าว่า
ฮะ
นั่งกล้อง มันแล้วแต่
พี่เดี๋ยวถามหน่อยรถเดิมๆอย่างนี้เขากวนด้วยเหรอ
เอาหมดเลย
เอาหมดเลยนะ
ยางไม่มีดอกก็เส้นละพัน
ฮะ
ถ้าถึงลวดเส้นละพัน
เฮ้ยจริงเหรอ
จริงโดนซะแล้ว
ฮะ
โดนขนส่งคอนบุรี เข้า
ดอกยางไม่มีก็เสียตังค์
เสียเส้นละพันครับ
เส้นละพัน ตายแล้ว
มาใหม่สี่เส้นนี่
โอ้
30,000 กว่าสี่เส้น
ดอกยางขนาดไหนเอาที่ว่าไม่มีเอา
ไม่มีดอกนะขนาดนี้ถือว่ายางชำรุด
เดี๋ยวนะ
ลวดมันออกนะ ยางดอกยางชำรุด
อันนี้คือถึงเส้นลวดโอ้เขาตรวจถึงยางเลยเหรอ
ถึงเส้นลวด เอาทุกยางนะครับเอาทุกยางมา
ทุกยางเลยนะ
แล้วล้วงตัวเข้าไปโดนหมด
ถ้ารวมเข้าทหารไปนี่โดนหมด เออ
อย่าพานหนีได้หนีจอดได้จอด
จอดได้จอดครับ
โอ้มันนับทุกทะเบียนนี่เลย
ไม่ตำรวจเขาเอาได้ไหม
ถ้าตำรวจไม่ค่อยสนใจไม่สนใจ
แต่ถ้าขนส่งโดน ตรวจทั้งยางหมดเลยเนี่ย
ว่าถ้าว่าแบบมันเฉพาะกิจเขามาอยู่ข้างนอกอยู่ตามป่า
โอ้ โอ้
มาโดนดักที่ไหนก็โดน LED เลย ไม่ได้เปิดไม่ได้อะไรยังไงลังโดน LED
ไฟไม่ได้เปิดติดเฉยๆก็โดน
2,000
2,000
ครับติดเนี่ยไอเด็กดวงเล็กๆไม่น่าจะโดนก็ยังโดน
โอ้ก็น่าจะปล่อยๆกันเนาะอนุโลมกันน้อยไหม
ที่มันเยอะเกินไปเดี๋ยวค่าใช้จ่ายมันเยอะรถล่องนี่แหละ
เนาะ อย่างคันนี้รายได้ต่อเดือนนี่เดือนเท่าไหร่ บอกได้ไหม ประมาณสักเดือนละแสนได้ไหม หรือว่าเกิน
แสนกว่า
แสนกว่า
พอนับไปก็วิ่งขาหนึ่ง2 วันเที่ยว2 วันเที่ยวก็
2 วันหนึ่งเที่ยว
2 วันเที่ยว
อืม
มันได้ไม่เยอะเรารถมันหนัก
เหรอ
ครับถ้ารถเบาจะได้เยอะ30 31 ตัน
อย่างนี้คันนี้หนักเท่าไหร่คันนี้
อันนี้จะใส่ของได้29 ตันไม่รู้
ใส่ได้29 ตันเอง
ครับ29 ตัน
แม่ลูก29 ตัน
ครับแต่มีหนักกว่านั้นก็มีเขาขายทิ้งกันหมด
โอ้
ไอ้ที่ว่าไอ้อะไร27 26
เหรอ
ขายกันหมด
อ๋อไอ้พวกรถหนักๆนี่เขาขายกันหมดแล้ว
โละหมด
ลกหมด
เพราะว่ามันวิ่งไม่ได้เลยมันเบรกไม่ได้แล้ว
ไม่เหลือ
เบรกกระโดด ไม่เบรกกันนี่แหละกระจิบกระจิบยบยิบยิบ
นะ
ทั้งอันนู้นอันนี้โอ้
โอ้
ยาก
สารพัดที่จะโดนเนาะรถล่อง
โดนก็โดน
ใช่ไหม
งานใส่หินอยู่ในกระบะยังบอกไม่คุ้มค่าเลย
อ้าว
อยู่กระบะทึบมันต้องคุมทำไมนิดเดียว
เออกระบะทึบต้องคลุมด้วยเหรอ
นั่นแหละต้องคุมเดี๋ยวทุกกระโดด
เออ เนาะ
ถ้าโดนขนส่งก็ประมาณ5,000
เนอะอย่างคันนี้โดนอะไรมามั่งนี่
อันนี้โดนแต่ไฟนั่นแหละ
ไฟ
ครับอย่างอื่นไม่โดน โดนดอกไฟกับดอกยาง
ต้องวิ่งกลางคืนใช่ไหม
ก็กลางวันก็วิ่งได้เราก็ระวัง ดูเอา เขาเปิดไฟบอกกันได้พี่ แวบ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 มาไม่ดีแล้วจอด
อ๋อเปิดไฟแวบแวบแวบไปบอกกันนะ
จอดเลย <laughs> หาที่จอดถ้าเห็นเพื่อนจอดยาวแล้วจอดเลย
จอดเลยใช่ไหม เออ
อย่าไป
อย่าไปเอารถเราจอดเขาจับไม่ได้ใช่ไหม
ได้เหมือนกันเดินมาถ่ายรูปก็เรียบร้อยเสียเงินอีกที่เก่า
อ้าว อย่างสมมติขนส่งตั้งอยู่ตรงนู้นเราจอดอยู่ตรงนี้ขนส่งเดินมาจับได้ไหม
ได้เขามีสิทธิ์นะพี่
อ้าว
เพราะว่าเราจอดกี่ครั้งกลางจราจรแล้วจะว่าไปถ้าจอดในปั๊มไม่จับ
อ๋อ ก็เอ้า
ขนาดวิ่งอยู่ดีๆยังวิ่งโบกปาดหน้าให้จอดแล้วก็
ก็ปกติเห็นเขาจอดกันไม่เห็นเขาเดินมาจับเลย
มันแล้วแต่ที่พี่
อ๋อ
แล้วแต่พื้นที่
เหรอ
บางที่ก็เดินมาจับบางที่ก็มาถ่ายรูปแล้วก็ส่งไปที่บ้าน
อ๋อ
4,000
4,000
<laughs> ไม่ผิดก็โดน
ไม่ผิดก็โดน
<laughs> จอด
จอดข้างทางก็โดน
ห้ามจอด จอดโดน
เขาห้ามจอดใช่ไหม
ครับห้ามจอด เหนื่อยนะ รถล่องเหนื่อยใช้จ่ายเยอะ
เหนื่อยเนาะ รถล่อง
เสียแล้ววิ่งสบายวิ่งตามป่าตามดอยสบายสบายหกล้อ้
นี่นะ อู มัน
<laughs> ใช่ไหม
ได้มาก็ซ่อมไปมันไม่ได้ค่อยเหลือเนี่ย
เนาะธรรมดาเนาะ รถเนาะ ขนาดเครื่องบินเนี่ยยังซ่อมเลยเนาะ
แต่ <laughs>
เครื่องบินยังซ่อมเลยรถเราวิ่งอยู่บนดินเนาะ
เนาะ
มันจะเหลืออะไร
โอ้ย อันนี้มาใส่ท่อเหรอ
ทำใส่ท่อ
โอ้ เอาเราถ้าขนส่งเจอท่อแบบนี้โดนไหม
โลก็โดนครับ
ฮะ
โดน
โดนเหรอ ท่อเนี่ยโดน
ครับแต่ถ้าไม่น่าเกลียดเขาก็ไม่จับแต่ถ้าโผล่มากก็โดน
โผล่มากโดน
ครับโผล่ออกจากกระจก
แต่อันนี้มันก็ไม่ได้โผล่มากนี่ไม่ใช่เหรอ
โผล่เลย
โผล่ไหม
ว่าโผล่
ถือว่าโผล่เนาะ ยื่น
ยื่นหลัง
กฎหมายขนส่งนะอะไรที่ยื่นออกจากตัวรถ
ใช่โดนหมด
โดนหมดยกเว้นกระจก
โยน
ใช่ กระจกก็ยื่นนะแต่เขาว่า
แต่บางคนหน้าไม่โดนนะ
ฮะ
คนส่งน้องกี่ตั้งด่านวิ่งเข้าไปไม่โดน
นะ
ไม่โดน
ไหนขนส่งกันไอ้
นะ
บางฝุ่นขนาดไหน
นั่นแหละนั้นไม่โดนนะ
ไม่โดนใช่ไหม
เขาไม่จับนะแต่ที่อื่นไม่รู้นะแต่ว่าวิ่งมาก็ผ่านด่านก็ไม่เคยโดนนะ ไม่โดนอ่ะ
โอ้แค่นี้ไม่โดนหรอก
มันไม่โดนมันไม่ได้น่าเกลียดไง
โอ้ยมันเล็กนิดเดียว
แต่ก่อนมันอยู่นี่แต่ก่อนใส่อยู่นี่
อ๋อตัดออก
ตัดออกเขาตั้งแต่เขาว่า55,000อะไรเขา
อ๋อ
เลยใจคอไม่ค่อยดีก็ตัดทิ้งไปเลย
ทุกวันใน55,000เงียบไปแล้ว
50,000พอเล็บ
เออ
มันไปเกี่ยวมอเตอร์ไซค์ล้มที่เขาเหยียบมาเลย นี่โดนนี่
อู้
แต่ก่อนอยู่ตรงนี้มันวันซ่อนมาแล้ว อยู่นู่นนั่ง ไอ้พวกนี้ก็โดน
อะไรโดนกันชนนะ
กดไลค์
อ๋อสปอตไลท์
ลองคุมผ้าไว้ไม่โดนว่าโดนบน
ไหนตัวไหนโดน
นั่นน่ะไอ้สีเขียวนั่นอะไรจะยาว
อ๋อเหรอ
มันไม่น่าโดนนะเป็นก็ไฟหลังคา
โอ้ยเนาะแค่นั้นก็เอาเนาะ
แต่อันนี้ไม่โดนพวกนี้ เลทไม่อันนี้ไม่โดนไม่จับไม่มีข้อหาถ้าไม่ค่อยโดน
หรือพวกเลนมันไม่เกี่ยวหรอก
ไม่โดน แต่บางที่จับเนี่ยถ้าเลทนี่จับ
เลนไหน
เนี่ยอันนี้เลทหน้าเลททั้งหมดจับถ้าไม่ใช่ของเดิมมัน
เฮ้ยจริงเหรอ
จริง
หน้าเลนเนี่ยจับ
จับบางที่จับเลย
เฮ้ยข้อหา
อันนี้แหละก็ดัดแปลงสภาพรถ
โอ้ยจริงเหรอ
โดนมันเป็นบางที่พี่แถวบ้านเราไม่ค่อยมีหรอก
ดัดแปลงได้มันอยู่ในดัดแปลงไหม
ไอ้นี่ไม่เป็นไรหรอกพวกนี้แต่ถ้าเลททั้งหน้า
อ๋อไอเลนฝากระโปรงเนี่ยนะ
ครับ
เฮ้ย
มันก็แล้วแต่
ผมก็เพิ่งรู้นะนี่
แถวบ้านเราไม่ค่อยเท่าไรหรอก
โอ้โห เนาะ โอ้
วิ่งไปทุกที่มันก็โดนแต่ละที่เหมือนกัน
เอา ก็โอ้ย
เอา
ยากเหมือนกันเนาะรถล่อง
อยาก
เห็นเขาวิ่งกันฮึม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 ก็ไม่
ยกเว้นแบบเดิมๆจากอูนะ เดิมๆจากอูไม่โดน
เดิมๆจากอู โอ้เปลี่ยนยางทีก็หนาวเหมือนกันเนาะ เส้นเท่าไหร่นี่
อันนี้อย่างถูกนะเส้นละ7,000 กว่าบาท
7,000เหรอ
7,000 กว่า
อันนี้ก็จะหมดแล้ว
เดี๋ยวก็เสียเงินนี้เสียเงินหมื่น
เดี๋ยวก็เสียเงินหมื่นอีก อันนี้เพิ่งเปลี่ยน
เปลี่ยนเมื่อเช้า
เมื่อเช้าโอ้ไม่เอี่ยมเลย ยี่ห้ออะไรนี่
ลิงหลง
ฮะ ยางจีนเหรอ
ลงที่ตะมณฑลยางไทยนี่แหละลิงหลง ลิงหลงไทย
ลง
แต่ยางจีนมันจะเป็นปุ่มๆนี่
เหรอ
กดถ้าคุณลุงใช้รถ
ช่างเอียวชวนออกวิ่งไม้สับอยู่นี่
<laughs>
ไม่รู้ว่าจะไปดีหรือไม่ไปดี โอ้แจ๋วทำขาจับให้แล้วนี่ <coughs> สุดยอด
ฮะ
สุดยอด เจาะรูปึ๊บปึ๊บ
มันจะยิงเข้าไหม
เขา มาได้ครับช่างเจครับรับจบนะครับ ชุดท่ออากาศนะครับ ผมว่าน่าจะลดได้เยอะเลยฝุ่นนะครับ คนขับน่าจะถูกใจอยู่
อันนี้ใส่กลับด้านนี้เนาะ
<laughs> เสียชื่อช่างเจหมดเลยถอดพวงมาลัยไม่ได้
นั่นเลยโอ
โอ้้ยระดับช่างนะเนี่ยถอดพวงมาลัยไม่ได้เอา นี่แจ๋วปิดนี้แหละ
ปิดก็อยู่แล้วเนี่ย
เอากาวติดนะ
นั่นแหละ
กลัวมันหล้น มีกาวไหมล่ะ
นี่
ฮะ
จะหล่นไหม
อุ้ยผมกลัวมันหล้นเจาะจับดีกว่า
ไม่จบ
เจาะยิงสกรูสักหน่อย อยู่ไหมปะ
เขายกหัว
รอยกหัวป่ะ โอ้แจ๋วเลยครับสวยงามอุ้ยช่วยกันดูอีกแล้วโดนเหมือนเมื่อวานเลยครับช่างไม่ยอมบอกผมเลยเนี่ย อู้ <laughs> เต็มเต็ม โอ้สวย นี่ครับขาเบาะโหลดนะครับ เพราะว่าแมมมอสเนี่ยตัวใหญ่ตัวสูงครับมันต้องใช้ครับ ทางวันอีกแล้วช่างเจวันนี้รัดได้ไหมเนี่ย
อันนี้มันอยู่ยังไงเนี่ยนี่ปึ๊บ นี่แหละ
เออ รัดได้ไหม สายรัดนี่ตัวรัดนี่65 บาท
อุ้ยยังใหญ่เลยเนาะ อู้ใหญ่เกินนะนี่
เกินบ่
ยาวเลย
เอาตัดได้ไหม
เดี๋ยวค่อยตัดเอา
ฉันจนเมื่อย
สุดไหมล่ะถ้ามันสุดก็ตัดไป
สุดไหมนี่ ตายแล้ว ไม่สุดล็อกพอดีพอดีนั่น
โอ้หลงเจียว
ไอ้นี่มันยาวอยู่นี่
เดี๋ยวไม่ใส่
ฮะ หม้อก๋วยเตี๋ยว
เนี่ยเดี๋ยว
ฮะ จะใส่หม้อก๋วยเตี๋ยวนี่
ไปแล้ว
โอ้
เดี๋ยวมีต้ม
ได้อยู่พอดีแหละ ทั้งวันเลยวันนี้ให้ช่างมาต่อแตรไหม
ฮะ
บอกยัง
เดี๋ยวให้ผมเสร็จก่อนเดี๋ยวเกะกะกันเดี๋ยวแย่งกันอีกเมื่อวานได้ทำนิดเดียวเองเมื่อวานน่ะ
เดี๋ยวแย่งกันอีก เออ เมื่อวานช่างมาต่อสายไฟแป๊บเดียวยังได้ไป600
นี่ทำตั้ง2 วันแล้วเนี่ย ดี
ช่างเจนี่ ดึงเวลาหรือเปล่านะ
โอ้งานแปลงเนาะ
โอ้
ก็จะได้ รอเสียอะไรซื้ออะไรนานเลย
ไปซื้ออะไรถึงยำนี่หนู มันใช้เวลามากครับเพราะว่าต้องวัดต้องเชื่อมนะครับ ใช้เวลาครับ เดี๋ยวลองใส่กรองดู อันนี้ก็เอาไปให้น้องมะนาวด้วย มันใช้ได้ไหม ใช้ได้ใช้ไปก่อนเนาะ สูตรเรา <laughs> มดได้กรองใหม่แล้วครับ
อยากได้นานนะครับ
อยากได้นานแล้วไม่ได้สักทีครับใช้ได้ใช้ไปก่อน อันนี้ของตรีเพชรหรือว่าของไอ้คอนเนอร์
ผมอ่านภาษาอังกฤษไม่ออก
ฮะ
ภาษาอังกฤษอ่านไม่ออกเลย
ของอะไรนะ
นี่หนุ่มภาษาอังกฤษสแกนโนอ่านมาเนาะ
งานไม่ออกนี่
อ่านภาษาอังกฤษไม่ออก
บอกแล้วให้เรียนแม่ให้เรียนพ่อแม่ให้เรียนไม่ยอมเรียน
เดี๋ยวเนาะเอา
เรียนแต่วิชาเพศศึกษา
ใช่
โจยตะกนุย
เรือเป่าจน
โอ้นี่คอนเนอร์
ตอนนี้
โอ้ฝุ่นตรมเออไปเคาะข้างนอก เอาไปให้ ไอ้ภาคเสียภาค
สิบมัน สิบโปร่ง
เอาผ้ามาเช็ดออก อันนี้ของอะไรวะ อันนี้ของ อะไรวะ อ่านยากเหมือนกัน เอาของตรีเพชรมา นี่ได้กรองใหม่ ทีนี้ก็โล่งเลยครับ นี่ของตรีเพชรไหนดู ตูดมาหน่อย นี่ตรีเพชร นี่มีแค่นี้เองไม่ได้เขียนอะไรไว้เลยครับของตรีเพชร จริงๆใส่ของร็อกกี้ก็ได้ครับแต่ว่ากองร็อกกี้มันจะเล็ก ฝุ่นมันจะเต็มง่าย อันนี้ของคอนเนอร์ครับ อันนี้ไม่ใช่ของแท้ครับเราใช้ของเทียมก็พอใช้ได้นานอยู่ เดี๋ยวเราจะไป ติดตามดูครับว่าวิ่งวันหนึ่งเนี่ยฝุ่นขนาดไหน
เกทั้งเรื่องสลิงมาปะ 30,000ของเขาทั้งหมด
โอเคคลิปนี้ก็บ๊ายบายเจอกันใหม่ครับ ใครอยากจะทำก็ลองดูครับผมว่าได้ผลแน่นอนแหละ ช่วยได้เยอะเลยแหละ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย